นักเทรดคริปโตไทยถือว่าร้อนๆหนาวๆกันเลยนะครับหลังจากที่กรมสรรพากรออกมาย้ำว่าคนได้กำไรจากเงินดิจิตอลเนี่ยก็ต้องเสียภาษีด้วยนะฮะชำระด้วยนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวมีระบบไฮเทคตรวจสอบแน่นอนไม่ต้องกังวลนะฮะเกิดอะไรขึ้นแล้วทำให้คริปโตไทยยับเลยหรือเปล่าเดี๋ยวกินเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะฮะเกี่ยวกับเเรื่องของอีเวนต์หนึ่งสำคัญและการเรื่องของกรมสรรพากรนะครับก็เรียกว่าเป็นกรมที่มีความไฮเทคองค์กรภาครัฐที่ไฮเทคต้นๆของประเทศไทยเลยนะฮะได้ออกมาทำการพูดถึงคริปโตเคอเรนซีออกมาย้ำว่าต้องเสียภาษีนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอย้อนกลับไปนะครับพูดถึงทิศทางองค์กรต่างๆของทางภาครัฐเนี่ยในไทยก่อนว่ามีทิศทางอะไรยังไงครับก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นภาพว่าทางแบงก์ชาติเองนะครับธปทเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าในปีนี้เนี่ยครับจะมีการปรับกฎเกณฑ์คริปโตนะฮะแบบว่ายันไม่ให้ชำระเงินตามกฎหมายได้นะมีการเจาะที่จะควบคุมอะไรที่เหนียวแน่นมากขึ้นนะครับทางกลตก็เช่นกันครับก็มีการปรับกฎเกณฑ์ต่างๆเนาะให้แบบว่าสอดคล้องนะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงมั่นใจกับผู้ลงทุนอะไรต่างๆนะแต่วันนี้นี่ครับมาถึงคิวของกรมสรรพากรแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นสามพี่น้องสามทหารเสือกรมไฮเทคแห่งประเทศไทยครับจากข่าวล่าสุดเนี่ยออกมาบอกเลยนะครับว่าสรรพากรย้ำผู้มีกำไรจากทรัพย์สินที่ท่านต้องยื่นภาษีให้ถูกต้องด้วยนะครับระบุว่าเนี่ยหากปกติถ้าขายแล้วมีกำไรเนี่ยนะครับจะต้องถือเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ ครับจัดอยู่ในหมวดหมู่การลงทุนแบบเดียวกับดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้เลยนะครับอีกทั้งก็เชิญชวนให้คนเนี่ยมาลงทะเบียนกันนะครับลงใส่กรอกข้อมูลกันนั้นแล้วก็พร้อมบอกอีกว่ากรมสรรพากรเนี่ยนะครับเล็งใช้ Data Analytics นะครับตรวจสอบภาษีย้อนหลังสำหรับนักลงทุนคริปโตกันด้วยนะครับก็เรียกว่าด้วยรักและก็ห่วงใยนะครับจากทางกรมสรรพากรนะยังไงเนี่ยก็ไปลงทะเบียนกันให้ถูกต้องนะครับซึ่งจากข่าวอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างฮือฮานะครับแล้วก็มีหลายเสียงถกเถียงกันมากมายบางคนบอกว่าโอ้พี่พี่ดูพอร์ตผมหรือเปล่านะครับคนคริปโตใครคนไหนเขามีรายได้กันเขาขาดทุนกันเท่านั้นแหละอะไรประมาณนี้นะครับก็คงจะไม่ได้ตังอะไรจากนักเทรดเท่าไหร่นะเพราะว่ายับกันเยอะนะครับซึ่งคนหลายคนก็มองว่าจริงเรื่องภาษีคริปโตไม่ใช่เรื่องใหม่นะเขาพูดกันแต่ปีนู้นแล้วนะครับว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะภาษีเงินได้เนี่ยนะครับก็จากการกำไรเนี่ยก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าเขายังไม่ได้เก็บเท่านั้นเองนะครับซึ่งรายละเอียดสำคัญเนี่ยนะครับก็บอกว่าข้อหนึ่งเลยนะก็คือถ้าคุณได้กำไรหรือส่วนผลประโยชน์อะไรเนี่ยนะครับนะถือครองครอบครองโทเค็นเนี่ยก็เหมือนเอาไปฝากเอาเหมือนเป็น stake อะไรให้ได้เหรียญอื่นๆมาเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินได้เหมือนกันนะครับสองนะครับกำหนดอัตราภาษีเงินได้หักณที่จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้พึงประสงค์นะครับก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้นะฮะก็คร่าวๆคือถ้าคุณขายเนี่ยคุณก็เสียภาษีเงินได้นะครับแล้วก็ถ้าถือครองแล้วมีปันผลมีอะไรเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ด้วยนะครับต่อไปเนี่ยมาคุยถึงประเด็นที่หลายคนกังวลนะครับว่าการที่เก็บภาษีแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะดีไม่ดีจะยังไงนะครับทำให้คริปโตเนี่ยมันร่วงหรือเปล่านะฮะก็ต้องบอกว่าจริงคริปโตไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของคริปโตโลกนะครับเป็นส่วนเล็กๆนั่นเองนะครับการที่คนไทยโดนเก็บภาษีพวกนี้ก็คงไม่ทำให้บิตคอยน์อะไรร่วงแต่อย่างใดนะครับซึ่งหากเราดูภาษี ต่างประเทศเนี่ยดูจะมีนโยบายท่าทางที่จะหนักข้อกว่าทางเรานะฮะอย่างเช่นทางของสหรัฐอเมริกาก็มีภาษีที่เรียกว่า unrealized capital gain นะครับหรือแค่ว่าแค่กำไรยังไม่ขายเนี่ยก็จะโดนด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในขั้นตอนที่ถกเถียงกันอยู่นะครับถามว่าพูดจริงๆก็มีความจำเป็นนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทั้งโลกเราเนี่ยมีความกดดันเรื่องของโควิดเรื่องของหนี้ต่างๆนานามากมายจากสภาวะแวดล้อมที่เราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับนั้นรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเร่งเก็บภาษีนะครับธีมเก็บภาษีเป็นธีมที่สำคัญในปีนี้เลยสำหรับหลายๆประเทศนะครับก็ไม่แปลกใจอะไรที่หวยเนี่ยมันไปออกที่ตัวคริปโตเคอเรนซีครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือการที่มันเป็นคริปโตเคอเรนซีนี่แหละมันมีความอิสระหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างไม่ได้รวมศูนย์นะครับมันออกนู่นออกนี่ออกท่าได้เยอะคำถามคือแล้วก็จะตรวจสอบอย่างไรนะครับถึงแม้ว่ากลตไทยนะครับหรือสรรพากรก็จะควบคุมใน Exchange ของบ้านบ้านเราได้เนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีท่าทีที่แบบว่าลูกค้าจะออกไปข้างนอกมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะก็ต้องมารอดูนะครับเพราะว่านี่มันเป็นเหมือนกลุ่มธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ครับถ้าแบบว่าแข่งขันชาวบ้านไม่ได้หรือต่างประเทศเขามีต้นทุนที่ต่ำกว่าเรา มันก็จะดึงดูดนักลงทุนออกไปข้างนอกมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมเห็นด้วยกับเรื่องของภาษีนะเพราะเรามองว่าเฮ้ยยังไงอ่ะคนไทยมีรายได้ก็ต้องเสียภาษีแล้วแต่ว่าดูด้วยระบบจัดการยังไงให้คุ้มทุนคุ้มค่านะครับเพราะว่าสิ่งที่จ่ายไปแล้วปลายปีละอาจจะได้คืนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีมุมมองที่แฟร์ยุติธรรมและทุกคนอยู่ร่วมกันได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยนะครับแต่สิ่งนี้อยากจะเห็นนะครับถ้าวันนี้เนี่ยคริปโตเคอเรนซีทำรายได้ให้ประเทศหรือว่าเป็นภาษีให้กับประเทศได้แล้วเนี่ยก็อยากให้เห็นท่าทีที่มาสนับสนุนผลักดันอุตสาหกรรมคริปโตไทยให้เติบโตขึ้นจากทางภาครัฐหรือองค์กรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮ้ยเราไปด้วยกันได้แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงสรรพากรนะที่มีการย้ำนะครับท่าทีที่จะให้นักลงทุนเนี่ยนะครับมาเสียภาษีนะครับหรือว่ามากรอกแบบฟอร์มกันให้เรียบร้อยนะครับซึ่งก่อนนี้เราได้เห็นภาครัฐไทยหลายอันเนี่ยนะครับทั้งกลตทั้งธนทนะครับหรือธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาจะควบคุมหรือกำกับออกกฎเกณฑ์ที่ทางเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะแล้ววันนี้เนี่ยก็มาถึงกรมสรรพากรนะครับแต่ว่าการที่สรรพากรออกมาเรื่องการเก็บภาษีเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเป็นเรื่องที่พูดกันมานานแล้วแต่วันนี้อาจจะเหมือนมีประเด็นขึ้นมาครั้งนึงมีการแถลงขึ้นมาครั้งนึงเนี่ยก็หยิบประเด็นนี้มายกมาคุยกันนะครับเนื้อหาเนี่ยก็สองอย่างนะครับถ้าคุณถือครอบครองคริปโตเคอเรนซีแล้วคุณมีรายได้เข้ามาเนี่ยอันนี้ถือเป็นรายได้นะครับหรือว่าถ้าคุณขายไปเนี่ยถ้าคุณมีรายได้เนี่ยก็ต้องเสียหน้าที่จ่ายด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีทิศทางการปรับปรุงแก้ไขยังไงให้แบบว่าพอใจกันทั้งหมดแล้วกันนะครับส่วนตัวมองว่าปกติเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นธีมหลักของโลกเลยการที่แบบหลายคนหลายประเทศเนี่ยต้องการจะผลักดันตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ประเทศขาดดุลนะหรือว่าการที่ขาดรายได้หรือการเป็นหนี้มากมายเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เงินภาษีนี่แหละเป็นการอีกรายได้ทางหนึ่งเนาะแล้วก็หวยออกที่คริปโตเคอเรนซีในอเมริกาเองก็มีเรื่องการเก็บภาษีนี้ให้เห็นชัดทั่วโลกเลยนะครับซึ่งก็ตั้งข้อสงสัยว่าถ้าเก็บภาษีไปเนี่ยนะครับการแข่งขันของ Exchange บ้านเราจะแข่งขันได้ไหมในขณะที่ ข้างนอกนั้นไม่ได้เก็บนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะมีเงินไหลออกเนี่ยไปข้างนอกด้วยนะครับก็เป็นห่วงทาง exchange เหมือนกันและสุดท้ายเนี่ยถ้าเก็บภาษีเนี่ยเฮ้ยเราโตไปด้วยกันนะอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยอยากให้มีการผลักดันตรงนี้มากขึ้นด้วยเนาะเพราะว่าเงินคริปโตทำเงินให้กับเข้าประเทศถูกไหมแล้วก็มาผลักดันคริปโตไปก็จะดูที่แบบดูจะ win-win ไปทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็จะรวมบทวิเคราะห์ระดับโลกนะทั้งเรื่องของ macro นะครับทองคำคริปโต Ethereum Bitcoin DeFi ก็เล่าให้ฟังแถมมีกลุ่มแชทมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับขอบคุณที่คุณเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.